มันต้องวางไอ้นั่นดิมันต้องวางมาตรฐานคนให้ถูกดิ นะครับ ถ้าระดับเป็นสสแล้วเนี่ยจะทำอะไรมันต้องระดับสสนะครับสสนี่สำคัญนะ แม่นตั้งกระทู้ถาม ให้นายกรัฐมนตรีตอบในราชกิจจานุเบกษาเหมือนกับสสลพบุรีคนหนึ่งเนี่ยปั่นป่วนไปทุกกระทรวงนะครับ เวลาสสจะถามอะไรเนี่ยนะครับ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมาตอบ ในรัฐสภาและให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้ประชาชนทราบทั่วกันไอ้เหี้ยมันอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งมันถามไป12กระทรวงสมัยก่อนมีแค่12กระทรวงนะครับ โน่นมันต้องเกรดอย่างนั้น ไม่ต้องมาตรวจสอบอย่างนี้หรอก นะครับ ไอ้พวกนี้แม่นไม่บริจาคหรอกครับ ไม่ต้องครับ มันหนึ่งมันไม่ได้บริจาค นะครับ มันจะมาตรวจสอบอะไรเขาอะ ทหารกับตำรวจถูก ร่วมรบด้วยกันครับทหารกับตำรวจร่วมรบด้วยกันครับทางทหาร ตำรวจแม้ตำรวจตระเวนชายแดนก็ขอครับขอคุณกันจอมพลังให้ช่วยสนับสนุนสร้างบังเกอร์สร้างฐานหน่อย ท่านว่างๆท่านก็ลองไปดูฐานของตำรวจตระเวนชายแดนดูสิ เอาสังกะสีไปมุงงบประมาณก็ไม่มีนะ มาเนี่ยนะครับทำกันเอาผ้าใบไปมุงสังกะสีไปมุงนะครับ ทางขึ้นไปก็ลำบากน้ำท่าโอ้ยมันลำบากครับ งบเขาก็ขอครับแต่พอขอไปปุ๊บเนี่ย ตำรวจก็ขอครับงบประมาณเนี่ยขอไปทีไรนะ เวลาแปล ไอ้คณะกรรมาธิการจะต้องตัดครับ ตัดงบประมาณออก 20% 30%